โอเคเดี๋ยว ต้องทำเกษตรเยอะๆ เกษตร หมู่บ้านเกษตรทฤษฎีใหม่ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวต้องเอาให้ตรงต้องให้ตรงนั่นอะไรอ่ะ เอาให้ตรงเดี๋ยวมันไม่ตรง ตรงละอันนี้อะไรครับ อ๋ออันนี้ใช่ไหมอันนี้เราต้องไปตั้งไหนอะ ตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนว่ะมันยังไม่พออ่ะ สวัสดีครับสวัสดีคาโก้ครับสวัสดี เจ้าลิงด้วยครับ30 30 30 10อะไรวะน่ะ30คืออะไร30 30 10เอ้ยแต่มันต้นไม้มันไม่โตอ่ะมันทำไงให้มันโตวะเนี่ย เฮ้ย ต้นไม้มันไม่โตอ่ะเฮ้ยเอาหิวอีกแล้วโอ้โห แล้วเราไม่มีข้าวกินแล้วไปเก็บเบอร์รี่กินก่อน โอ้ชีวิตของมังสวิรัตินี่มันอยู่ยากจริงเว้ย โอ้โห มาเก็บเบอร์รี่กินอยู่ริมหมู่บ้านเนี่ย เราไม่กินเนื้อครับไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต กินผักผลไม้แล้วผักก็ไม่ค่อยจะโตด้วยนะ โอ้ หลักเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้ไม่พอเพียงแล้วจะอดตายแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มผอมละหุ่นเริ่มเพรียวแล้วเนี่ย เฮ้ยโดนโจมตีว่ะโดนโจมตี สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอ๋ออันนี้เป็นแหล่งอันนี้ใช่ไหม เฮ้ยโหสุดยอดเลยแหล่งผ้าพันแผลว่ะมันต้องอย่างนี้ดิมันเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวต้องไปหาซื้อชั้นมาเพิ่ม ซื้อชั้นมาเพิ่ม นี้ ชั้นมาอยู่ฝั่งนี้อีก เอาเฮ้ยจะบุกก็รีบบุกเดี๋ยวเราจะสร้าง โอเค เราต้องมีชั้น เอาเฮ้ยมีคนไปเก็บไอ้เบอร์รี่ป่ามาให้กินว่ะ ครับขอบคุณครับโอ้สุดยอดไปเลยเบอร์รี่ป่าเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยอ้าวอัญมณีว่ะ อ๋อเอาอัญมณีโอ้โหจะเอาไปเก็บซะหน่อยโดนบดไปแล้วเฮ้ย โอ้อัญมณี โอ้โหไม่น่าเลย โอ้ว่าจะเอาไปเก็บ เรียบร้อยอัญมณีของหมู่เฮา โอ้ จบแล้ว เฮ้ยเราต้องมีตู้แช่เอาไว้เก็บอาหารมา เดี๋ยวนะตู้แช่เราอยู่แถวไหนดี เฮ้ย ก่อนนะ ตู้แช่เราก็ต้องอยู่ใกล้ๆแปลงเกษตรของเรานี่แหละพอทำเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เอามา อันนี้เลย ถือว่าเป็นสัตว์เป็นส่วนเป็นสัตว์เป็นส่วน ไอ้นี่เกะกะเกะกะ เอ้ยอันนี้ก็ไม่เป็นสัตว์เป็นส่วนเนี่ยเราผ้าพันแผลอันเล็กก็ต้องไว้อันบนเนี่ย เดี๋ยว ให้มันเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันวางข้างบนไม่ได้วะ เฮ้ย วางยากจังวะ เอา วางยากว่ะ โอ้ วางยากแท้วะ โอ้เราต้องวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดิวะเฮ้ยทำไมมันดูเอา สวยแล้วเฮ้ย ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย มันวางข้างบนไม่ได้วะ วางข้างล่างก็ได้วะ โอเคอันนี้อันใหญ่ เอาเฮ้ย อ่ะโอเคมีอันใหญ่กับอันเล็ก สวยสวยงามเปิดสมุดสังคมแป๊บ <laughs> อะไรนะ เท่าที่จำได้คือปลูกผัก30แล้วก็เลี้ยงสัตว์ ที่อยู่อาศัย10บ่อน้ำเลี้ยงปลาอีก30อันนี้ไม่รู้ <laughs> พี่ไปกินเนื้อแล้วพี่แก้ไขไม่ได้แล้วเอาจริงเหรอโอ้ยไม่เป็นไร เรา ถือว่าเป็นกินเจไปละตอนเนี้ย โอ้ยเซ็งเลยไม่น่าพลาดเลยว่ะไปเผลอกิน เนื้อดิบ ไปเผลอกินเนื้อกระต่าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนว่าแต่ทำไมอาหารไอ้แครอทผมมันไม่โตทีวะเนี่ย หรือว่ามันไม่พอเดี๋ยว ต้องสร้างเพิ่ม ต้องฟาร์มเพิ่มเดี๋ยว ต้นไม้ ไปตัดต้นไม้ก่อน ไอ้ต้นใหญ่เนี่ยนะไอ้ต้นใหญ่นะโดนแน่ ช่างมันเถอะ <laughs> มันต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ ใครเจอถุงเก็บถุงมาฝากด้วย อะไรนะอาหารที่ดีที่สุดคือการของการกินเจคือเค้ก เค้กมันกินไม่ได้เค้กมันมีนมผสมอยู่โธ่จบแล้วเอ้าไม้เปียกอีกโอ้ยชีวิต เฮ้ย ไว้ที่เดิมเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเราต้องเอาต้นไม้มาปลูกไว้รอบบ้านเราอะมันจะได้เป็น ดง นี่ดงไม้ เดี๋ยวอาหารไม่พอเพียงว่ะคนกินเจอย่างผมต้องปลูกผักเพิ่มว่ะ นี่เลย แปลงผักของเรา นี่ ขยาย เอาเฮ้ยกดอะไรสร้างว่าลืม นี่ไงแปลงผักอันยิ่งใหญ่ นี่ได้หลายแปลงแล้วว่ะ สุดยอดเอ้ยโอ้โหใครเอามาวางไว้ซีซัวเนี่ยเอา แล้วหินแดงมาอยู่งี้ได้ไง อ๋อถ้าเกิดหลอมเสร็จแล้วมันไปอยู่ตรงนั้นเหรอแล้วไอ้หินเขียวเนี่ยมันเอาออกมาได้ไหม โอ้ยขอบคุณมากครับมีกระสอบมาฝาก คราวนี้เราจะได้ อันนี้เอาหลอมได้ไหมไอ้ดำๆเนี่ย เอาไม่ได้นี่หว่าโอ้เอ้ย เก็บขึ้นชั้นก่อน มี community เด็กมาเพิ่มว่ะ สุดยอด เอาละตอนนี้แครอทเราก็เริ่มไปนี่แล้วเฮ้ยโหเหลือแครอทไว้ให้ผมกินมั้งเถอะ ไอ้นี่ก็เอาไปอันนี้อย่างเดียวเลยเอาไปทำอาหารอย่างเดียวเลย เอามาขุดกินแปลงนี้อีก เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยขอบคุณมากครับอิสมาเอล นี่แหละได้บุญนะได้บุญ เอาผมกดผิด ต้องกินดีกว่า อิ่มอิ่ม อิ่มอิ่มละ เดี๋ยวผมต้องอันนี้ คิดออกแล้วเดี๋ยวผม ตั้งไอ้นี่ดีกว่า ตั้งไอ้ชั้นเอาไว้เก็บผักว่ะ เอาไว้เก็บผัก ชั้นวางเอาไว้เก็บผักตรงนี้ สำหรับไอ้นี่สำหรับ คนที่เป็นมังสวิรัติเขาจะได้ เอ้ยหรือว่าสร้างตู้เย็นเพิ่มดีวะสร้างตู้เย็นเพิ่มดีกว่า ตู้เย็นเพิ่มดีกว่านี่เดี๋ยว โอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ย วัตถุดิบ เดี๋ยว ตรงนี้ เฮ้ยชั้นมันพื้นที่มันรกเกินไปป่าวะ ชั้นเป็นรูปตัว L ดีกว่ามันจะได้แบบไม่กินพื้นที่มาก เนอะ จะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่เป็นรูปตัว L สวยงามสวยงามเดี๋ยวขอฝั่งนี้ด้วย ชั้นจะหมดยังวะเนี่ยโอ้ยชั้นมันเอาได้ไม่จำกัดว่ะดีว่ะ นี่ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหไม้บานเลย นี่ไงเป็นระเบียบเรียบร้อยโอ้โห IP มันขยันตัดไม้ดีว่ะ ดีดีช่วยกันช่วยกัน กินก่อน เฮ้ย โอเคช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมน้อง ทักบัตรนัดชื่ออ่านยากแท้ ผมเปลี่ยนจากสายผจญภัยมาเป็นผู้หาอาหารแล้ว <laughs> อ๋อดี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 เอ้ยโหตอนนี้พืชผักสวนครัวเราเริ่มเจริญเติบโตแล้ว ดีมากเลย พืชผักสวนครัวเราเริ่มเจริญเติบโตแล้วเดี๋ยวผมต้องขยายแปลงเกษตรว่ะไอ้อันนี้ ไป หมักไว้ก่อน ทำไมแปลงนี้มันไม่โตเลยวะ มันโละแปลงได้ไหม ต้องล้มไม้ต้นนี้แล้วแหละผมว่าเพราะว่ามัน เกะกะเกินไป พี่จำผมได้ไหมครับโห จำไม่ได้แล้วอะชื่อในเกมกับชื่อในแชทไม่เหมือนกันด้วยดิถ้าเกิดชื่อในเกมกับชื่อในแชทผมจะจำได้นะ เขาบอกว่าเค้กไม่ได้ทำจากเนื้อสัตว์ไม่ใช่เหรอพี่มังสวิรัติคือไม่กินเนื้อแต่มันต้องกินเช่นนมวัวเอ้ยนมวัวมันก็ถือว่าเป็นเนื้อเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเคร่งครัดเราต้องกินผัก กินผัก เท่านั้น เอ้ยเดี๋ยวผมต้องขยายแปลงผักแล้วเพราะว่าตอนนี้เหมือนว่า แปลงผักเราเริ่มเจริญเติบโตอ่ะ ปลูกให้แบบเต็มแผงไปเลย นะ เดี๋ยวปึ๊บ อุ้ยเสียดายขยับแปลงนี้ไม่ได้ อ่ะงั้นเป็น2แถวแล้วกันนะ โหเป็นเกษตรสมบูรณ์แบบ เป็นไงล่ะ สุดยอดไปเลยเฮ้ยโหดูวางระเกะระกะอีก เอาเฮ้ยมันจมไปอันนึง เฮ้ยช้างบุกเฮ้ยช้างมากินแปลงผักเราว่ะเฮ้ยถวยแล้วหนีก่อนหนีก่อน โอ้ตั้งหลักก่อน โอ้โห โอ้ยแมมมอสมา พี่จะเล่นถึงเมื่อไหร่คือแบบชีวิตมันอยู่สบายแต่ไอคนมันอยากท้าทายอ๋อ เล่นถึงประมาณ4 ทุ่มครับผม อ่ะโอเคอันนี้เก็บเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องสร้างตู้เย็นนี่หว่าลืมเลยตู้เย็นเอาไว้สำหรับเก็บผัก นี่เอาตู้เย็นมันมีได้อันเดียวโอ้โหจบแล้ว โอ้ งั้นเอาเป็นชั้นวางแทนเหรอหรือว่าจะเป็นอันนี้ดี อันนี้ก็ได้เอาอันนี้มาเก็บผักแทน อันนี้อะไรครับโอ้ยของเพียบเลย เดี๋ยว อันนี้ งั้นเอาอันนี้มาเก็บผักแทนแล้วกัน นะ โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้มาเก็บผัก มับ อันนี้ อ่ะ2 อัน2 ยวงเอาไว้เก็บผัก ผักจะได้ไม่เปียกไม่เน่า พื้นที่ไม่ค่อยจะพอละโอเคที่เก็บผักของผม มา โอ้มันไม่ดีเหมือนชั้นเลยว่ะ ชั้นดีกว่าเนาะ ชั้นมันวางดีกว่า นี่ นี่ก่อนแล้วกันนะ เราต้องการไม้โอเคได้เดี๋ยวจัดการให้แล้วใครใช้ไม้หมดวะเมื่อกี้ไอ้นี่ไว้เต็มเลย เดี๋ยวจัดการให้ครับนี่ไงนี่ไงไม้เพียบ ไม้เพียบเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะมันจะเยอะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเก็บไม้ก่อน เราต้องการไม้ ไป เข้าเครื่อง โอเคเอาไม้ไปเข้าเครื่องก่อน มาแล้วมาแล้วไม้มาส่งไม้มาส่ง สวยงามสวยงาม เฮ้ยเมื่อไหร่เราจะเฮ้ยใครมาสร้างลวดหนามตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหดูดิเดี๋ยวเด็กมาโดนเกี่ยวทำไงวะเนี่ยโอ้จบแล้ว เฮ้ยโหฟักทองโตว่ะ เฮ้ยไหนลองชิมนี้หูยกินไปทีเดียวแทบจะเต็มว่ะเฮ้ยฟักทองมันดีว่ะ เฮ้ยแปลงผักเราต้องขยายว่ะเฮ้ย นี่แปลงผักเราต้องขยายพืชผักสวนครัว โอ้โหสวยงามนี่มันไอ้นี่หว่านี่มันเกมปลูกผักนี่หว่า ยิบอะไรนะ4 ทุ่มแล้วเปลี่ยนเกมไม่ใช่ครับ4 ทุ่มก็ไอ้นี่ลงไลฟ์ โอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเกมเลยช่วงนี้เฮ้ยผัก เฮ้ยผักมันดีว่ะอันเนี้ย เฮ้ยข้าวโพดเดี๋ยว อันนี้อ๋ออันนี้ไว้ใส่ข้าวโพด จะได้แบ่งเป็นสัดส่วนเดี๋ยว อันนี้เป็นแครอทอันนั้นเป็นข้าวโพดใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องมีฟักทองอันหนึ่งเดี๋ยวต้องไปสร้างก่อน อันนี้ไว้ใส่ฟักทอง สวยงามตามท้องเรื่อง ปั๊บนั่นไงเห็นไหม นี่เราเอาเป็นเกษตรกร ปึ๊บเฮ้ยเก็บอันนี้ก็ได้นี่หว่า เก็บผักก่อนสวยงาม เฮ้ยแมมมอสอยากกินผักว่ะ ดูดิผักเรางามไงแมมมอสยังอยากกินไหนคิดดูดิ ดูเรียงอย่างสวยดูฟักทองเรียงอย่างสวย เดี๋ยวข้าวโพด เก็บข้าวโพดก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเลยโทษ สวยงาม แครอท เรียงอย่างสวยงามอ่ะแครอทของเรา ใช้ได้เฮ้ยใครเขาขี่แมมมอสวะ เฮ้ยโหตอนนี้แปลงผักเราเจริญเติบโตดีว่ะ สุดยอดเลยว่ะ นี่ไงนี่ไง เสบียงไม่มีคำว่าขาด เรียงอย่างดีเรียงอย่างดี แจมแจมแจม เฮ้ยอย่าเรียงผิดนะเฮ้ยอันนี้มันเนื้อมันไม่ใช่อันนี้มันคนกินผักโอ้โหผิดอันแล้วเดี๋ยวสร้างเนื้อให้อีกอันนึงจะได้ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวอันนี้แล้วกันนะเนื้อ อยู่ตรงไหนดีวะ เนื้อเหรอ เนื้ออยู่ตรงนี้แล้วกันนะ จะได้แบบแบ่งให้มันเป็นหมวดหมู่ไง อันนี้เนื้อโอเค จะได้ไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวไปหาต้นไม้ก่อนนี่ต้นไม้เริ่มหมดว่ะร่อยหรอ เอาต้นใหญ่เลยต้นใหญ่ มับมับมับ มับมับ แมมมอสก็แค่สัตว์เลี้ยงนมคือเนื้อ ความรู้ใหม่ ใช่นมคือเนื้อครับ นมมันก็คือ เนื้อนั่นเอง เพราะว่านมมันมาจากสัตว์กินเนื้อเอ้ยไม่ใช่นมมันมาจาก เลือดเนื้อของสัตว์ ไหม เราก็ต้องถือว่านมคือเนื้อ ปลูก ไม่ต้องออกไปรบราฆ่าฟันกับใครมันก็ดีอย่างเงี้ยโอ้โหใครมันมาทำละเกะละกะวะเนี่ยโอ้โหจบแล้วหาความเป็นระเบียบไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เราก็ต้องคอยดูแลบ้านอีกเฮ้ยอันนี้ถังเชื้อเพลิง เอามาขึ้นชั้นเลย เรียงเฮ้ยไอ้นั่นเป็นอะไรวะนะ นี่เรียงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย เดี๋ยวเราต้องเก็บผักก่อน โอ้โหละเกะละกะไปหมดแล้วแครอทของผม